ตอนเป็นดีเซปติคอนส์ไม่เคยทำอะไรมีค่าเท่านี้เลย ออปติมัส รับอะไรข้าไป ท่านจะได้รับพลังที่ไม่เคยพบผ่าน เติมเต็มชะตาของท่าน โจ ขอประจุไฟ เปลี่ยนผ่านเครื่องช่วยสัญญาณ ล้อหมุนลุย
ทักการยิงถล่มพีระมิด
ดาวดวงนี้จะได้มืดมิดตลอดกาล